คือเฮามันก็สิได้เปรียบเขาแหน่จักหน่อย ว่าถ้าเฮามีเจตนาดี มีความตั้งใจ มันก็สิได้หลากหลาย อาตมามีหลายแบบหลายอย่างที่พาเฮาเฮ็ดพาทำ คือที่เว้าให้ฟัง ตอนที่เฮาไปโคราช บ่เคยเว้าจักเทื่อก็เว้าให้ฟัง เรื่องฉันทะ มันเกิดขึ้น มันจั่งสิมีสติ ถ้ามีความพอใจปุ๊บ ศรัทธาเกิดเลย มันเป็นกระบวนการ ที่ว่ายากคนที่สิฮู้มัน ที่สิจับจุดนี้มาใส่ คือมีความพอใจในสิ่งที่เฮ็ดอยู่นั่น เขาจะเอิ้นว่าฉันทะกับศรัทธา เมื่อเฮาพอใจแล้ว แล้วก็เชื่อว่าเฮาเฮ็ดนี่มันสิมีเป้าหมายอันสำเร็จ นั่นเขาเอิ้นว่าฉันทะแล้วก็ศรัทธาอยู่นำกัน เมื่อมีความพอใจเฮ็ดในสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มันสิเป็นกุศลจิตเลยทันทีเลย สติสิเกิดขึ้นตามเลย บ่ว่าไผก็ตาม ถ้าบ่มีความพอใจนี่ ภาวนาจั่งใดก็บ่เกิด ภาวนาไม่เกิดผลเลย ถ้าเรามีความพอใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นคู่กัน จำไว้ มีอยู่สองอย่าง ควรที่สุดเลย คือมีความพอใจ เชื่อว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่สำเร็จแน่นอน แล้วก็เชื่อว่ามันถูกแน่นอน มันสิเกิดสติ เฮาก็เลยต้องเอาสตินี่มากำกับเตือนเจ้าของอยู่ตลอดว่า ถ้าบ่มีสติก็บ่ฮู้จักศรัทธา บ่มีสติก็บ่ฮู้ความเพียร ถ้าบ่มีสติ สมาธิก็บ่เกิด อันนี้มันเป็นกระบวนการ ถ้าบ่มีสติก็บ่มีปัญญา เพราะฉะนั้นสติตัวเดียวเลย ให้พาเฮาไปไกลแฮง สติตัวนี้ เฮาก็เลยมาปฏิบัติอานาปานสติเด้บัดนี้ เฮาสิต้องมีสติส่ำใดจั่งสิฮู้สึกลมเข้าลมออกได้บัดนี้ พออาตมาเว้าเรื่องฉันทะอยู่โคราชปุ๊บ อาตมามาสานต่อเลย คันผู้ใดตั้งใจฟัง เลยมาเว้าต่อถึงเรื่องผัสสะเลยเด้บัดนี้ มื้อบุรีรัมย์มาเว้าเรื่องผัสสะเด้บัดนี้ ให้เฮาคิดเบิ่งดีๆ ว่าเป็นหยังคือต้องมีผัสสะ ถ้าบ่มีแนวมากระทบทางตาก็บ่เห็น บ่มีแนวกระทบทางหูก็บ่ได้ยิน กระทบก็คือผัสสะ ถ้าบ่มีแนวมากระทบในใจก็บ่ฮู้ดอกว่าดีหรือบ่ดี ถ้าบ่มีลมมากระทบทางหูดังจ้างก็บ่ฮู้ว่าเข้าว่าออก อาจารย์ก็เลยจับเอาผัสสะนี่มาสอนเลยมื้อนั้น ห่วย มันอยู่ใกล้ๆ นี่ตั๊วสมาธิว่าซั่น มันอยู่จ่อๆ ส่ำนี้หนึ่งเว้ย บ่ได้ไกลส่ำเด้เดี๋ยวนี้ อยู่ส่ำหูดังแม่นบ่ เวลาเฮาเห็นหยังเฮายังคิดอยากว่ามันงามอยู่เว้ย แต่สิ่งที่มันเห็นได้ยากนี่ เฮาเอามาเฮ็ดเป็นสมาธิ มันก็บ่ได้ยากพอปานใดเด้บาดนี้ ถ้าบ่มีแนวกระทบมันก็บ่เกิดนะ สมาธิ ก็สิคิดได้มื้อนั้น นั่งลงแล้ว เฮาลองหาคำนี้มาใช้ก่อนนะ ว่าคำนี้บ่ได้ใช้จักเทื่อ ความจริงผัสสะมันก็มีประโยชน์นี่ ในวงจรปฏิจจสมุปบาทกับมีผัสสะมันเป็นเจตสิกเนาะ ถ้าเฮาจะมองไปถึงธรรมะพระพุทธเจ้าที่มันลึกคือปฏิจจสมุปบาทนี่ เพิ่นก็ยังว่าผัสสะปัจจยาเวทนาเด้ ถ้าบ่มีแนวกระทบทางตา จ้างเจ้าสิเว้าว่ามันงาม ถ้าบ่มีแนวกระทบทางหู จ้างสิเว้าว่ามันม่วน หูดังคือกัน ถ้าบ่กำหนดให้ลมมาถืกหูดังบัดนี้ จ้างสิเป็นสมาธิ ฮู้แต่กลิ่นอาหาร ฮู้แต่กลิ่นน้ำหอม ฮู้แต่กลิ่นแป้ง แต่ว่าสิ่งที่มันมีประโยชน์กับเฮาคือลมหายใจ ถ้าลมหายใจเฮาบ่กระทบนี่ เวลาสิตายมันก็ตายทุกคนนะ ถ้าฝึกตอนนี้มีประโยชน์หลาย ฝึกตอนที่เฮามีสตินำ ฝึกให้มันฮู้นะ ตอนมีสติมันจั่งแม่นอานาปานสติ ถ้ากำหนดฮู้ซื่อๆ แรกๆ มันบ่ฮู้ดอก เฮ็ดให้มันกระทบ เพราะฉะนั้นผัสสะสำคัญขนาด เป็นหยังเขาจึงว่าผัสสะปัจจยาเวทนา เมื่อเราหายใจให้มันถืกกระทบก็คือผัสสะ มันก็สิมีสุขแน่ ผู้ปฏิบัติบ่ถืกมันก็สิมีทุกข์แน่เด้บัดนี้ มันก็เป็นสุขเวทนา ทุกขเวทนาตั๊วบัดนี้ เพราะผัสสะเกิดเวทนาจึงเกิดเด้ ถ้าเฮาหายใจถืกมันก็มีแต่ความสุขเด้บาดนี้ โอ้ สุขสงบเด้บาดนี้ สุขสงบอยู่กับสมาธิ แต่มันก็ยังเป็นมิจฉาสมาธิอยู่ เพราะเฮาไปยินดีกับความสุข ถ้าเฮาบ่ไปยินดีอยู่กับความสุข ความสงบ โดยใส่ใจลมกระทบต่อไป บ่โดนสมาธิเกิดแน่นอนเลย หากก็มาคิดได้ว่าลองใช้วิธีนี้เบิ่งก่อนนะ ให้ทำความเข้าใจกับคำเดียวคือผัสสะ ถ้าบ่มีผัสสะ บ่มีทางที่สิเห็น ถ้าบ่มีแนวกระทบตาจ้างก็บ่เห็นรูป บ่มีแนวมากระทบทางเสียงจ้างก็บ่ได้ยิน ให้เฮาคิดเบิ่งว่า ถ้ามันบ่มีกลิ่นหอมๆ มาถืกฮูดัง มันก็บ่หอมตั๊ว ว่าซั่น แต่ในทางตรงกันข้ามนี่ คือเราจะต้องเข้าใจว่าตอนนี้กำลังปฏิบัติอานาปานสติ เพื่อที่จะให้เจริญสมาธิ มันต้องเจริญจิตเดียว มันจะต้องถืกกระทบอยู่ตลอด ถืกผัสสะอยู่ตลอด จั่งสิเกิดสมาธิ แล้วก็ให้เฮาคิดเบิ่งง่ายๆ ว่าเวลาเฮานั่งสมาธิ ถ้าเฮาบ่ฮู้บ่เห็นลมมันกระทบบัดนี้ จิตเฮาก็ไปอยู่หม่องอื่น เฮาก็อย่าไปคิดว่านั่นคือสมาธิบัดนี้ ให้เฮาก็เห็นว่านั่นมันเป็นโทษ มันบ่แม่นสมาธิ สิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่บ่แม่นอันนั้น เฮาก็กลับมาเฮ็ดให้ลมกระทบอยู่ฮูดังนี่ มันสิเกิดสมาธิเลย เหมือนกับเฮาไปยืนจ้องเสื้อผ้างามๆ มีความสุขแท้เด้ล่ะ ตาหันไปเห็นน่ะนะ จินตนาการเข้าไปพี้อยู่ในใจ แบบว่าอยากได้ อยากได้ อันนี้ก็เหมือนกัน ลมหายใจมันมี ทำงานตลอด แต่เราเอาแค่จมูกนี่มาฮู้แค่กลิ่นหอมๆ ซื่อๆ ลืมว่าบัดสิตายมันบ่ได้กลิ่นหอมๆ เด้นะนี่ ฮูดังก็สิเบิดกลิ่นเลยเด้ คนสิตาย แต่มันยังมีคู่อยู่กับชีวิตอยู่คือลมหายใจ คือที่สิ้นสุดแห่งกายคือสิ้นลมหายใจ ที่หลวงพ่อสิงห์ว่านะ ที่สิ้นสุดแห่งใจคือการไม่มีตัวเราตัวเขาคนเดียว คือบ่มีจิตเนี่ยจั่งบ่มีเฮา คือตอนเฮามีจิตนี่เฮาต้องฮู้ว่าที่สิ้นสุดกายของเฮานี่มันคือลมหายใจ เมื่อลมหายใจมันเบิด คนมันก็ตายปั๊บโลด แต่จิตมันบ่ตาย คันเฮามีจิตที่ฮู้สึกลมเข้าลมออกเด้ มันเหมือนกับเฮาตายแบบอมตะนะ คือคนมีสติเด้ คนที่ตายแบบอมตะนี่คือคนมีสติ ตายแบบอมตะ ตายก็ยังเกิดมาอยู่ แต่ยังมีสติอยู่นะ ฮู้ว่าเฮาสิต้องเกิด สิตายแล้วนะ เฮาก็ต้องเตรียมตัวมัน คือมันหาลมกระทบบ่ได้ มันก็ต้องฝึกไป จนมันกว่ามันสิกระทบอยู่ตลอดพุ้นละ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้มันกระทบตลอด มันบ่ฮู้ ตั้งแต่เกิดมา ลางคน 50 ปี บางคนสิ 30 ปี ยังบ่ทันได้เห็นลมกระทบซ้ำ เพราะลมที่มากับเฮาตั้งแต่เกิด มันทำงานของเฮามาตั้งแต่โผล่ออกมาจากท้อง แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ซื่อ คันเฮาลองคิดเบิ่งดีๆ ถ้าเฮาไปฮู้มันเด้ อิหยังสิเกิดขึ้นบัดนี้ สติที่เหนือมนุษย์คนในโลกเกิดขึ้นเลย ผู้ใดสิฮู้สึกลมเข้าลมออก ที่มากับเฮาตั้งแต่เกิด ฮู้ตลอด ย่างก็ฮู้ เดินกินฮู้เบิด ฮู้ทุกวินาที มีแน่นอนสติ ผู้ใดถามหยังตอบได้ ผู้ใดถามหยังตอบถูกโลด คนมีสตินะ อยู่กับปัจจุบันนะ บ่คิดนำ บ่ต้องไปเปิดแฟ้ม บ่ต้องไปเปิดคัมภีร์เลยเขาถาม บ่ต้องไปพิมพ์เข้าหาใน Google เลย มีสติ แต่ผู้ยิ่งปฏิบัติไปเรื่อยๆ สูงๆ มีสมาธิ มีปัญญา มีวิปัสสนา บัดนี้ แฮ่งสิลึกกว่าเก่า ถามหยังตอบได้เบิดเรื่องสมาธิ บ่ย้านผิดเด้อบัดนี้ แต่เฮานี่หาโอกาสฝึกอยู่กับลมหายใจในทุกอิริยาบถนี่ให้มันได้ ให้ฮู้อยู่ตลอด บ่โดนสมาธิเกิดโลด บ่เกิดอัตโนมัติ สมาธิถ้าบ่ฝึกมัน คือฝึกให้มันกระทบนี่ เทื่อละ 5 นาที 10 นาที มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตดอก มันสิตอบตัวเองได้ว่า โอ้ คือดีแท้วะโลด โอ้ แม่นตั๊วนี่โลด มันสิเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกให้ฟังนี่ ตัวสำคัญคือฉันทะกับผัสสะ คันเฮามีความพอใจที่สิเฮ็ดกิเลสเกิดขึ้น เฮาก็มีฉันทะในการเฮ็ดกิเลสให้มันเกิดขึ้น คือบ่ต้องอยากได้สติ หาแต่แนวมากระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ให้มันเป็นอกุศล แต่คันเฮาอยากให้มันเป็นกุศล เฮาก็หายใจให้มันฮู้แต่ลมหายใจ มันก็สิเป็นบุญเป็นกุศลเด้บัดนี้ เพราะคนอยู่กับปัจจุบัน ความคิดที่เกิดขึ้นจากสัญญา ก็เป็นอดีตทั้งเบิด บ่มีคนคิดในปัจจุบันจักคนดอก นั่งอยู่นี่ บ่มีผู้ใดคิดถึงปัจจุบันดอก คิดแก้ไขปัจจุบันบ่มี มีแต่คนคิดแก้ไขอดีตกับอนาคต วางแผนเป้าหมายถึงอนาคต มันบ่มีคนคิดอยู่กับปัจจุบัน เอาแม่ลองถามเจ้าของเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ เวลาเฮานั่งคิด เฮาคิดอยู่กับปัจจุบันจักเทื่ออยู่บ่ มีอยู่บ่ สักมื้อหนึ่งถ้าเฮาคิดเรื่องนี้ได้ อาจารย์บอกเลยว่าเฮาสิเป็นผู้มีสติและปัญญา คิดในปัจจุบันคืออิหยัง บ่แม่นว่าสิใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสนี่ บ่แม่นความคิดเด้นั่น แต่ว่าเวลานั่งสมาธินี่ ให้คิดว่าเฮาเป็นหยัง เฮาคือบ่เฮ็ดให้มันลมกระทบ ลมมันคือบ่กระทบวะ ถ้าคิดเรื่องแบบนี้เป็นบุญแน่นอน คิดเรื่องแบบนี้เป็นบุญแน่นอน นี่คือคนคิดอยู่ในปัจจุบัน อิหยังมันคือฟุ้งแท้วะ ลองบ่ไปสนใจกับความคิดก่อนนะ กลับมาหายใจก่อนนะ แล้วมันก็สิคลายไปเอง นี่คนที่คิดอยู่กับปัจจุบันเป็นคนที่ประเสริฐที่สุด ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บ่ว่าเชื่อ ลองคิด ลองมีความฟุ้งซ่านอยู่กับปัจจุบันนะ สมาธิเกิดแน่นอน มันจะคอยถามเจ้าของตลอดว่า เฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่ คือบ่เห็นลมวะ นั่งแล้วมันก็ทรงบ่เห็นลมวะ โลด คิดในเรื่องแบบนี้ยังมีบุญอยู่ แต่คันคิดเรื่องอื่นมันสิบ่เป็นกุศล สมาธิก็บ่เกิด มันจะเป็นจั่งซั้น ทุกคนสมาธิบ่เจริญก็เพราะว่าคิดแต่เรื่องอดีตกับอนาคต นั่งสมาธิก็อยากได้แต่สภาวะ โอ้ย เมื่อเดือนก่อนนั่งดีๆ เมื่อวานก็ดี แต่มื้อนี้คือบ่ดี เพราะว่าเกิดความเครียดเด้บัดนี้ เครียดเจ้าของเด้บัดนี้ เครียดสติเจ้าของเด้บัดนี้ มันเป็นปานนี้บ่ ว่านี่ ให้คิดเบิ่งเอา ธรรมะข้อนี้ดีมากเลย มีลูกสอนลูก มีหลานบอกหลานโลด แต่ว่าฟังเบิ่งก็สิทรงยาก แต่ว่าเฮ็ดได้ ทุกคนเฮ็ดได้ ถ้าเฮามองเป้าหมายของเฮาไปว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันไปจนถึงจุดสูงสุด คือที่สิ้นสุดเลยว่าซั่นเนาะ คือจะต้องมีความพอใจในอันดับแรกเลย อย่างแรกเลย ถ้าอยากเจริญสมาธิ มีความพอใจแล้วก็เชื่อ เชื่อว่าที่เพิ่นเว้ามันหายใจออกมันมีแสงอีหลีบ่ เอากันหน้าโลดนะ บ่แม่นว่ามันสิแม่นอยู่บ่ บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก อันนี้บ่แม่น บ่แม่นฉันทะ สุดท้ายโมหะเกิดขึ้น ให้มีความเชื่อกับความพอใจอยู่นำกัน สติเกิด ขบวนการทำงานของจิตมนุษย์นี่เกิดขึ้นแบบสั้น จิต ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา เจตนาคือสังขารนี่ จิต ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา เอกัคคตา ชีวิติอินทรีย์ มนสิการ มีความวิตก มีความวิจาร อธิโมกข์ มีวิริยะ แล้วก็มีปีติพร้อมเด้บัดนี้ แล้วก็มีฉันทะ พอจิตของมนุษย์มันเกิดดับขึ้น ตึ๊ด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 ขึ้นมานี่ มาฮอดฉันทะปุ๊บ เฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้ คันเฮากำลังนั่งคิดอยู่ เจตสิกที่ต่อเกิดจากฉันทะขึ้นมาเป็นอกุศลก็เป็นโมหะ แต่ถ้าเฮานั่งอยู่กับลมเข้าออกด้วยความพอใจว่า โอ้ย เสียวให้ได้แล้วเว้ย จะเป็นเชื่อคักแนวทางนี่ว่าซั่น เวลามีความพอใจต้องสร้างศรัทธาขึ้นมาด้วย เสียวคักๆแล้วเว้ยว่าซั่น คือว่ามั่นใจขนาดเลยว่าหายใจแล้วมันสงบว่าซั่น คนที่คิดแบบนี้เจริญแน่นอน คิดแบบนี้ เอาความคิดแบบนี้เข้าไปประกอบการ ถ้าคิดว่าหายใจแล้วมันสำเร็จ ผู้นั้นสิมีศรัทธา เพราะมันเชื่อเด้ ความเชื่อก็คือศรัทธานั่นแหละ เชื่อว่าลมหายใจมันเฮ็ดให้เฮาเข้าฌานได้ เชื่อมื้อใดก็เกิดสติเลย เกิดสติที่อยากไปฮู้มันบัดนี้ ถ้าความเชื่อของเฮาเกิดขึ้นด้วยศรัทธา ความคิดที่เป็นอกุศลบ่มี บ่มีทาง จำไว้ มีฉันทะ มีความเชื่อ แล้วก็หาจุดกระทบให้เจอ จุดใดที่มันมาถืกตา แล้วเฮาก็ว่างาม จุดใดที่มาถืกหู เฮาก็ว่ามันม่วน จุดใดที่มันมาถืกฮูดัง โอ้ จะแม่นมันหอม ว่าซั่น แต่ว่าถ้าเฮาปฏิบัติสมาธิ เฮาต้องหาอารมณ์ให้เจอ คือตัวที่มากระทบกับจิตเฮา จิตนี่ต้องไปมีอารมณ์ ถ้าจิตนี่บ่ฮู้อารมณ์ จักว่าสิฮู้อิหยัง หมุนอุ้ยปุ้ย วินาทีเดียวบ่ฮู้ลมหายใจ มันก็พาเฮาไปฮอดอุดรหนองคายแล้วบัด จิตนั่นต้องฮู้ ฮู้อย่างเดียว ฮู้อารมณ์กรรมฐาน จั่งสิเกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป ลองเลย เฮ็ดเอาโลด สร้างฉันทะนี่มีตัวเดียวเท่านั้น ที่สิเฮ็ดให้เฮาไปฮอดนิพพานคือฉันทะ ฉันทะเป็นมูล มีฉันทะเป็นมูล ผู้ใดที่อยู่นำกันได้ดนนี่ แสดงว่าคนเคยบำเพ็ญบารมีมานำกัน ผู้ใดอยู่นำกันได้แป๊บเดียว แสดงว่ามันใจถอด ยิ่งเป็นแนวทางนี้ ก็มีพระภิกษุติดต่อมาว่าอยากไปพม่าเด้ มาฝึกเบิ่งซะก่อน เงียบกริบเลย ถ้าบอกว่ามาฝึกก่อน มีแต่สิไป ไปด้วยความอยาก ไม่มีความสำเร็จ อยากไปอยู่ แต่อยากไปด้วยความอยาก มันก็ไม่สำเร็จ ถ้าบอกให้มาฝึกดูก่อน เงียบกริบ คิดเบิ่งกันเด้อ เขาว่า ความอยากไปบ่ฮู้ว่าอยากไปหยัง ถ้าเราอยากไปเอาจริงเอาจัง มันต้องมาเรียนรู้ มาทำความเข้าใจว่าเราจะไปทำไม เป้าหมายของเราทำอะไร ที่นั่นเขาทำอะไร เฮาจึงจะอยู่กับหมู่คณะได้แบบสบาย บ่ต้องอายเขา บ่ต้องเสียค่าเครื่องบินไป ถ้าไปแล้วอยู่บ่ได้อย่าไป ไปไสคือกัน คือเฮาคือกันนี่นะ อาจารย์พยายามบอก เฮ็ดโตเจ้าของคือจั่งคนบ่มี บ่มีอีหลีหั้นน่ะแฮ่งดี บ่แม่นว่าคนที่มีนั่นล่ะสิไปพระนิพพานเด้ คนที่เห็นทุกข์น่ะจั่งสิออก เฮาเคยเห็นคนรวยเขามานั่งสมาธิจักคนอยู่บ่ เห็นคนเขามีเขาสละออกคือเฮาเป็นบ่ ถ้าเฮาบ่เห็นทุกข์อย่าง เฮาก็บ่อยากออกจากบ้านจากเรือน เพราะว่าไผคือกัน คนดีเขาก็บ่มาบวชนำ คนชั่วเขาก็บ่แม่นว่าสิมาบวชเสมอไป ก็ย้อนว่ามีสังเวช ไผคือกัน เห็นทุกข์ในวัฏสงสารก็ไปแล้วเว้ย บ่ได้หนีคดีมาบวชดอก นักบวชก็ได้ บ่ได้หนีความทุกข์ความยากมาบวชเนาะ ก็คิดว่ามันสิไปเป้าหมายนี่เนาะว่า เพื่อจะได้มีจิตใจสงบแหน่ มีสติปัญญาเอาไปใช้ชีวิตทางโลก โอ้ย เหนือมนุษย์ว่า อาจารย์จะบอกให้ฟัง มีหน่อยใช้เป็น มีมากใช้ก็บ่เป็น คนบ่มีสติ คนมีสตินี่มีหน่อยก็ใช้เป็น มีประโยชน์ ก็ยังบอกว่าสตินี่เหนือมนุษย์ธรรมดา ก็ลองอยู่กับปัจจุบัน อาจารย์พระพุทธเจ้าก็บอกให้เฮาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใดที่เฮาอยู่กับปัจจุบันได้ โอ้ย มีสติเลย บ่ว่าเรื่องการเรื่องงาน บ่ต้องไปใช้ความคิดอิหยังหลายเลย มีแต่สติตัวเดียว ยิงทะลุปรุโปร่งเลย เอาลองเบิ่ง นั่งเข้าไปว่ามันสิได้แค่ใด นั่งตามสติ นั่งตามกำลัง